นับตั้งแต่ที่รัสเซียใช้งานครั้งแรกวันที่ 21 พฤศจิกายน ต่อจากนั้นมาขีปนาวุธที่น่าเกรงขาม ORESHNIK ดูเหมือนว่ามันหายออกจากหน้าสื่อสังคมรวมถึงปูตินไม่มีการพูดถึงอีกเลย ORESHNIK หายไปไหน สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับวันนี้เราก็จะมาอัปเดตนะครับสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนประจำวันที่ 18 มกราคม 2568 ท่านผู้ฟังครับสงครามรัสเซียยูเครนที่กำลังดำเนินสงครามกันอยู่ในปัจจุบันนี้นะครับและยังไม่มีทีท่าว่าการเจรจายุติสงครามจากการมาของทรัมป์ที่จะสาบานตนเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีในวันที่ 20 ก็คือวันจันทร์ที่จะถึงนี่นะครับมันยังไม่มีทีท่าไม่มีแนวโน้มว่าสงครามมันจะยุติลงเพราะว่า ทางทีมงานทีมเจรจาของทรัมป์นั้นดูเหมือนว่ามองเห็นนะครับว่าถ้าเผื่อการเจรจานั้นมันคงไม่ยุติลงภายใน 24 ชั่วโมงของทรัมป์ ตามที่ทรัมป์เคยหาเสียงเอาไว้แต่ถ้าเผื่อการเจรจาเนี่ยแหละครับมันอาจจะใช้เวลาเนิ่นนานไปหลายเดือนท่านผู้ฟังครับเหตุการณ์สำคัญที่มันเกิดขึ้นในช่วง ปลายปี 2567 คือเหตุการณ์ที่ ปูตินนี่แหละครับใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK โจมตีเข้าไปในดินแดนของยูเครนซึ่งดูเหมือนว่าปูตินนี่แหละครับตั้งความหวังและก็โฆษณาโอ้อวดถึงสรรพคุณของขีปนาวุธ ORESHNIK ตัวนี้อย่างมากในช่วงหลังจากที่มีการใช้งานการโจมตีเข้าไปในพื้นที่เมืองดานิโปรของยูเครนแต่ดูเหมือนว่า บทบาทของขีปนาวุธ ORESHNIK ที่มีการพูดตลอดเวลาพูด นำเสนอทางสื่อตลอดเวลานั้นดูเหมือนว่ามันค่อยๆหายไปกลายเป็นว่าในช่วงนี้นี่นะครับในการโจมตีที่เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 15 และยูเครนปฏิบัติการโจมตีทั้งมีการใช้ขีปนาวุธตะวันตก ATACMS รวมถึง Storm Shadow ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาดูเหมือนว่ารัสเซียไม่มีการพูดถึงขีปนาวุธตัวนี้อีกเลยซึ่งขีปนาวุธตัวนี้ดูเหมือนว่ามันค่อยๆหายออกจากหน้าสื่อทั้งทางสื่อของรัสเซียเองซึ่งตอนหน้านี้มีการโหมโฆษณาอย่างหนักท่านผู้ฟังครับ นักวิเคราะห์มีการวิเคราะห์กันนะครับว่าสาเหตุที่ทำไม ORESHNIK นั้น จึงหยุดพูดถึงในสถานการณ์ปัจจุบันแม้ว่าการโจมตีจากอาวุธตะวันตกนั้นมันก็ยังมีการใช้งานอยู่อย่างเช่นเหตุการณ์วันที่ 13 14 15 นี่เลยครับที่มีการใช้อาวุธตะวันตกโจมตีแต่ดูเหมือนว่าปูตินนั้นไม่ออกมาพูดเรื่องขีปนาวุธ ORESHNIK อีกเลยท่านผู้ฟังครับปูตินนั้นจะกล่าวถึง ขีปนาวุธดังกล่าวนั้นเมื่อในการโจมตีครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายน ซึ่งเขาประกาศการใช้ในการโจมตีเมืองดานิโปรนี่แหละครับและในเวลาต่อมานั้นรัสเซียก็พูดถึงแนวคิดเรื่องการใช้อาวุธชนิดใหม่อันทรงพลังนี้อย่างเข้มแข็งโดยเฉพาะผู้นำปูตินนี่แหละครับในสัปดาห์แรกนั้นมีการกล่าวถึงขีปนาวุธ ORESHNIK ถึง 12 ครั้งในสัปดาห์ที่2นี่นะครับพูดลดลงเหลือ 11 ครั้งและดูเหมือนว่าเดือนธันวาคมนี่แหละ
Сегодня подписан указ о единовременных выплатах фронтовикам и вдовам,
ครับ มีการพูด ถึงขีปนาวุธ ORESHNIK 4 ครั้งเท่านั้นเอง ซึ่งการกล่าวถึงโอเลสนิกเกิดขึ้นหลังสุดเมื่อวันที่ 26 ธันวาคม
а также малолетним участникам СВО, трудных вещи фронтовиков,
ซึ่งปูตินกล่าวว่า
труженикам тыла и
อาจจะใช้ขีปนาวุธนี่แหละครับในวันนี้หรือพรุ่งนี้ก็ได้หลังจาก
жителям блокадных городов, совершены летними
นั้น
проводят работу над восстановлением
ดูเหมือนว่าจะไม่มีการพูดถึง
морских и авиабаз,
ขีปนาวุธ ORESHNIK อีกเลยท่านผู้ฟังครับมีการสันนิษฐานกันนะครับว่าขีปนาวุธดังกล่าว
строил оборонительные сооружения,
ที่มีการใช้งานเริ่ม
Я жду
ต้นที่มีการใช้
сделать все возможное, чтобы жизнь всех
งานนั้น มีการสันนิษฐานนะครับ ว่าจริงๆแล้วโอเลสนิกนั้น
спас вашу страну была достойной и обеспеченной.
มันก็คือขีปนาวุธขั้นพื้นฐาน RS-26 Rubezh นี่แหละครับที่มีการเปลี่ยนแปลงบางจุดบางพื้นที่บางขั้นตอนในการใช้งานซึ่งการโจมตีที่เกิดขึ้นที่เมืองดานิโปรมันก็เลยมีการไปพบรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับว่าเขาบอกว่ามันอาจจะมีส่วนประกอบของขีปนาวุธบูลาวาซึ่งผลิตในรัสเซียเนี่ยนะครับตั้งแต่ปลายยุค 2000 นั่นหมายความว่า ORESHNIK นี่แหละครับไม่ได้เป็นขีปนาวุธสมัยใหม่อะไรเลยไม่ได้มีการคิดค้นใหม่แต่ดูเหมือนมันเป็นการเพียงปรับปรุงเปลี่ยนแปลงแก้ไขบางรายการบางจุดนะครับนำมาใช้งานท่านผู้ฟังครับเมื่อต้นเดือนธันวาคมนี่นะครับธันวาคมปี 2567 รอยเตอร์มีการอ้างถึงเจ้าหน้าที่อเมริกันซึ่งไม่ระบุชื่อเสียงเรียงนามเขาบอกว่ารัสเซียสามารถใช้ขีปนาวุธโจมตี ORESHNIK โจมตีเข้าไปในยูเครนได้อย่างไรก็ตามเหตุการณ์นี้มันก็ไม่เกิดขึ้นซึ่งหลายฝ่ายก็คาดเดาไม่ออกเหมือนกันว่าทำไมฝ่ายเจ้าหน้าที่อเมริกาจึงออกมาให้รายงานการใช้งานการใช้ขีปนาวุธ ORESHNIK แต่ทางฝั่งของรัสเซียนั้นก็ยังไม่มีการใช้งานจริงๆแม้ว่าการโจมตีด้วยอาวุธพิสัยไกลของตะวันตกนี่แหละครับมันจะเกิดขึ้นอยู่เนืองๆก็ตามท่านผู้ฟังครับรัสเซียนั้นดูเหมือนว่าขีปนาวุธ ORESHNIK นั้นดูเหมือนว่ารัสเซียตอนนี้ก็ยังไม่เคยให้รายละเอียดนะครับว่ามันมีกี่ลูกกันแน่และดูเหมือนว่าปูตินนี่แหละครับจะพูดเสมอๆว่าเรามีคลังแสงระบบดังกล่าวพร้อมใช้งานแต่ก็ไม่สามารถระบุได้นะครับว่าชัดเจนว่าจริงๆแล้วมันมีกี่ลูกกันแน่ที่มีการใช้งานหรือว่ามันเป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบยังไม่มีการผลิตจริงท่านผู้ฟังครับเมื่อวันที่ 21 พฤศจิกายนที่มีการโจมตีครั้งแรกและการใช้อาวุธครั้งแรกโจมตีที่ไปที่เมืองดานิโปรนี่ครับสื่อมวลชนจำนวนหนึ่งเขียนว่ารัสเซียโจมตีเมืองดานิโปรด้วยขีปนาวุธดัดแปลง ORESHNIK ท่านผู้ฟังครับในวันเดียวกันปูตินนั้นก็เรียกการใช้ขีปนาวุธโจมตี ORESHNIK โจมตีเข้ามาที่ดนิโปรโดยที่ไม่มีหัวรบนั้นเขาบอกว่าเป็นการตอบโต้ตอบสนองต่อการโจมตีด้วยขีปนาวุธอังกฤษและก็อเมริกา และดูเหมือนวันที่ 28 พฤศจิกายนนี่เลยครับปูตินนั้นจะขู่ต่อนะครับว่าขู่ว่าจะใช้งานจะโจมตีศูนย์การตัดสินใจในเคียฟนั่นก็คือทำเนียบประธานาธิบดีของวลาดิเมียร์เซเลนสกี้นี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่าหลังจากนั้นมานี่แหละครับคำขู่ของเขานั้นมันก็ค่อยๆเลือนลางหายไปท่านผู้ฟังครับ16 ธันวาคมรัสเซียประกาศว่าจะผลิตขีปนาวุธพิสัยกลาง ORESHNIK นะครับเพิ่มเติมเข้าสู่กระบวนการผลิตเต็มที่ 22 ธันวาคมปูตินอวดนะครับว่าเขาซึมซับอย่างลึกซึ้งในการพัฒนา ORESHNIK และสนับสนุนการทดสอบในสนามสู้รบจริงนั่นหมายความว่าปูตินนะครับกำลังมีความคิดที่จะทดสอบขีปนาวุธ ORESHNIK ครั้งที่2แต่การทดสอบนั้นจะเป็นการยิงเข้าไปในสนามรบจริงนั่นก็คือยิงไปที่เมืองใดเมืองหนึ่งของยูเครนแต่ดูเหมือนว่าเหตุการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี่แหละครับมันไม่เกิดขึ้นท่านผู้ฟังครับสำหรับระบบป้องกันภัยอากาศที่ดูเหมือนว่าอาจจะเป็นคู่ต่อกรสำคัญที่ถ้าเผื่อนำมาใช้งานนี่แหละครับมันก็จะเป็นคู่ต่อกรที่สมน้ำสมเนื้อของระบบป้องกันภัยอากาศก่อนหน้านี้ระบบป้องกันภัยอากาศของยูเครนที่มีการใช้งานหนักๆก็จะเป็นแพทริออตเพราะว่าแพทริออตนั้นดูเหมือนว่าศักยภาพของมันนี่แหละครับประสบความสำเร็จอย่างสูงในการตอบโต้ขีปนาวุธทั้งขีปนาวุธนำวิถีขีปนาวุธล่อนที่รัสเซียนี่ครับยิงมาพยายามที่จะโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานโดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาวนี่แหละครับรัสเซียต้องการใช้ความหนาวนี่แหละครับเป็นอาวุธสำคัญเพราะฉะนั้นการโจมตีทุกครั้งก็จะเน้นไปโจมตีในเรื่องของโครงสร้างพลังงานอย่างเหตุการณ์ล่าสุด 15 มกราคมที่ผ่านมารัสเซียก็โจมตีหมายที่จะทำลายคลังก๊าซใต้ดินสำคัญ2แห่งในภูมิภาคละวิฟนะครับแต่ดูเหมือนว่าความต้องการของปูตินนั้นไม่ประสบผลสำเร็จอันเนื่องมาจากว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศนะครับระบบแพทริออตนี่แหละครับรวมถึงระบบอื่นๆนั้นก็มีการบูรณาการช่วยกันในการป้องกันรวมถึงการใช้ A16 นี่แหละครับเป็นระบบป้องกันภัยอากาศที่มาใช้งานอยู่ด้วยในปัจจุบันท่านผู้ฟังครับและอีกระบบหนึ่งซึ่งดูเหมือนว่า ทางฝั่งของ ยูเครนนั้นก็มีความต้องการเพื่อจะทำให้น่านฟ้าของยูเครนนี่แหละครับสามารถได้รับการปกป้องอย่างสมบูรณ์ซึ่งระบบป้องกันภัยทางอากาศที่กำลังกล่าวถึงนั่นก็คือระบบทรัสท่านผู้ฟังครับในเรื่องของราคาเนี่ยแหละครับมันกลายเป็นปัญหาเพราะว่าอย่างเช่นระบบแพทริออตนี่แหละครับระบบหนึ่งนั้นมันราคาที่อยู่ที่ประมาณ 1.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและยูเครนนั้นบอกว่าต้องการประมาณสัก 15 ถึง 20 ระบบแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่ามันยังไม่ครบตามที่ต้องการขณะที่ระบบใหม่ล่าสุดที่ ทางฝั่งยูเครนนั้น ต้องการที่จะมาใช้ในการป้องกันน่านฟ้า นั่นก็คือระบบทราดท่านผู้ฟังครับสำหรับระบบทราดนั้นราคามันจะอยู่ที่ 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐและดูเหมือนว่าอเมริกานั้นก็คงไม่ขายให้ง่ายๆท่านผู้ฟังครับผู้เชี่ยวชาญความกองทัพบกของยูเครนบอกว่าต้องการระบบป้องกันขีปนาวุธระบบทราดนี่แหละครับของอเมริกาซึ่งได้รับการออกแบบมาเพื่อปกป้องขีปนาวุธพิสัยกลางและภัยคุกคามทางอวกาศความเร็วสูงอื่นๆซึ่งโดยเฉพาะ ORESHNIK นี่แหละครับซึ่งเป็นขีปนาวุธข้ามทวีปพิสัยกลางที่ได้รับการปรับแปลงซึ่งปูตินนั้นพยายามที่จะนำเสนอว่าเป็นอาวุธมหัศจรรย์และดูเหมือนว่า เซเลนสกี้นั้นก็อยากจะได้ไอ้เจ้าทราดระบบทราดนี่แหละครับมาช่วยป้องกันโดยเฉพาะการป้องกันโครงสร้างพื้นฐานพลังงานนี่แหละครับซึ่งดูเหมือนว่าถูกยูเครนนั้นถูกรัสเซียโจมตีอย่างหนักท่านผู้ฟังครับทราดนั้นถือว่าเป็นระบบ ป้องกันที่ใช้แนวคิดการสกัดกั้นจนนั่นก็คือการยิงเป้าหมายด้วยความเร็วสูงตกโดยไม่ทำให้หัวรบระเบิดด้วยวิธีนี้นี่นะครับระบบก็จะทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นและก็ลดความเสี่ยงที่อาจเกิดจากเศษซากของระเบิดที่มันระเบิดแล้วก็กลายเป็นเศษที่ลอยอยู่ในอวกาศในอากาศนี่แหละครับซึ่งมันอาจจะตกลงมาแล้วทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเดือดร้อน อย่างเช่นกรณีถ้าเผื่อมันมีการโจมตีหรือเกิดขึ้นในกรุงเคียฟนี่แหละครับมันมีประชากรที่หนาแน่นถ้าเผื่อเศษซากที่มันหล่นลงนี่แหละครับมันอาจจะทำความเสียหายความเดือดร้อนได้ท่านผู้ฟังครับอีกอย่างหนึ่งที่ดูเหมือนระบบทราดมีความสามารถที่ทางฝั่งของยูเครนก็มีความต้องการเพื่อจะไปต่อกรกับขีปนาวุธ ORESHNIK ของรัสเซียถ้าเผื่อมีการยิงมานั่นก็คือความสามารถที่มันสกัดกั้นเป้าหมายที่ระดับความสูงถึง150 กิโลเมตรนี่แหละครับมันกลายเป็นคุณลักษณะสำคัญซึ่งช่วยให้มันสามารถปฏิบัติการได้ ทั้งในชั้นบรรยากาศชั้นบนและก็แม้แต่ในอวกาศรอบนอกนอกจากนี้นะครับระบบทราดยังมีความคล่องตัวในระดับสูง และแต่ที่มันมีปัญหาก็คือราคาที่มันแพงสูงลิ่วนี่แหละครับ 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐเพราะฉะนั้นมันก็เลยมีโอกาสน้อยมากที่ยูเครนจะได้ระบบป้องกันทราดมาครอบครองแต่ดูเหมือนว่าการมีระบบป้องกันภัยอากาศแพทริออตจำนวนมากพอนี่แหละครับมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ปกป้องน่านฟ้าของยูเครนได้ท่านผู้ฟังครับการมีระบบป้องกันภัยอากาศทราดนี่แหละครับถ้าได้มานี่นะครับมันก็จะกลายเป็นกำลังหลักกำลังสำคัญในการป้องกันน่านฟ้ายูเครนโดยเฉพาะโครงสร้างพลังงานนะครับเรื่องโครงสร้างพลังงานโรงแยกก๊าซโรง ผลิตไฟฟ้านะครับ โรงงานผลิตไฟฟ้าเนี่ยนะครับ รวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนี่แหละครับ ซึ่งดูเหมือนว่าตอนนี้มันกลายเป็นว่ารัสเซียนั้นมุ่งที่จะโจมตีอย่างหนัก แต่ดูเหมือนว่ารัสเซียนั้นก็ไม่ค่อยประสบผลสำเร็จเท่าไหร่ อันเนื่องมาจากว่าระบบป้องกันของยูเครน ระบบแพทริออตนี่แหละครับ มันทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเรา ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะครับ